สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ช่วงท้ายคลิปมีรายการพิเศษมา มีมาหนึ่งรายการนะนี่เป็น อะไรเขาเรียก หนุมานหักศรหลวงพ่อกวยนะเดี๋ยวลองรับชมกันดูช่วงท้ายคลิปนะเป็นรายการพิเศษได้มาหนึ่งรายการครับผมสำหรับเช้านี้นะพี่นะ เดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลย เป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อโสธรครับผม นี่ครับเหรียญสแตมป์ลงยาหลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์400 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผม นะครับที่ระลึกสร้างอุโบสถหลังใหม่นะพี่นะ นี่ หมายเลขหนึ่งครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่2นี่ครับ ปี08ครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่2ครับผม นะครับ250 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นปู่ทวดนว่านรายการที่3องค์นี้จะเป็นทางวัดปราสาทนะ เนี่ย นะครับเนื้อหาจะประมาณนี้นะเนี่ย นะครับรายการที่3ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่4เป็นหนุมานหลวงพ่อกวยไม่ใช่หนุมาน กุมารหลวงพ่อกวย กุมารหลวงพ่อกวยเลี่ยมเดิมๆจากวัดแบบนี้เลยนะเนี่ย เลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผม กุมารหลวงพ่อกวยครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นหนุมานไม้แกะรายการที่5นี่หนุมานไม้แกะ รายการที่5นะครับนี่ครับ นะครับองค์นี้รายการที่5ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6จะเป็น พิมพ์บรรทาครับผมนี่ รายการที่6จะเป็นวัดพับพิมพ์บรรทาครับผม นะครับ นี่ตรงนี้รายการที่6ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็น นี่ก็เป็นหนุมานไม้แกะเหมือนกันนะพี่นะนี่ ตรงนี้รายการที่7ครับผมนี่ หนุมานไม้แกะเหมือนกันครับผมนี่ องค์นี้รายการที่7ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จปกโพรายการที่8องค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดสารคืนนะนี่ หลวงโตะ ปลุกเสกปี21ครับผม องค์นี้รายการที่8ครับผม นี่สมเด็จวัดสารคืนครับผม นี่หลวงโต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกนะพี่นะ ปี21ครับผม250 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นพระนาคปกเจ้าคุณนอครับผม พระนาคปก เจ้าคุณนอครับผม องค์นี้หมายเลข9ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข10จะเป็นปิดตาพิมพ์ทรงเหมือนทางหลวงปู่เอี่ยมนะเป็นทางวัดสะพานสูงนะ เนี่ยพิมพ์เนี้ย องค์นี้หมายเลข10นะพี่นะ250 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข11เป็นปู่ทวดหลังเตารีดเป็นของอาจารย์นองวัดทรายขาวครับผมนี่รายการที่11ครับผม นี่ครับรายการที่11ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อจงรายการที่12นะครับรายการที่12ผม250 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่มี2517ครับผมรายการที่13ครับผม นะครับปี2517ครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นสิงห์งาแกะรายการที่14สิงห์งาแกะรายการที่14ครับผม องค์นี้รายการที่14ครับผม250 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวนรายการที่15นะครับรายการที่15ผม250 บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงรายการที่16นี่มีอุดมวลสารนะพี่นะนี่ รายการที่16ครับผม250 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่17เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผมนี่หลวงพ่อคูณปี37รุ่นมงคลบารมีครับผม รายการที่17ครับผม ปี37ครับผม นี่ครับรายการที่17ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่18เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ <coughs> ขออภัยนะพี่นะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับผมรายการที่18ครับผม รายการที่18ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่19เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผม รายการที่19ผม250 บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่20ครับผม นี่ครับรายการที่20ครับผม250 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่21ครับรายการที่21ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะ รายการที่22เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อผางครับผม นี่ รายการที่22ผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่23ครับรายการที่23ผม250 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการที่24ครับผม ครับรายการที่24ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแสะรายการที่25นี่วันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะเห็นพี่ๆหลายท่านถามมา นี่ ปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแสะครับผม นี่รายการที่25ครับผมรายการนี้ นี่ ครับ250 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินท่ามาไฟรายการที่26ครับผม ครับรายการที่26ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระ25ศตวรรษรายการที่27ครับผม รายการที่27ครับผม250 บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่28รายการที่28ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่29เป็น ขุนแผนไข่ผาซีกนะเนี่ย นะครับ เนี่ยใส่ตลับแบบนี้มาเลยนะเนี่ย รายการที่29ครับผม ใน250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่30องค์นี้จะเป็นขุนแผนพายคู่แต่เขาหักมาเป็นองค์เดียวนะ เป็นพายคู่นะเนี่ย แต่เขาหักแบ่งกันครับผมเนี่ย องค์นี้หมายเลข30ครับผม250 บาทครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะ เดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนเพราะว่าผมหาข้อมูลไว้อยู่ องค์นี้ นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ จะเป็นนี่นะ นี่ เป็นหนุมานหักศรเนื้อจินตะกั่วหลังจานหลวงพ่อกวยเสก สร้างวัดอาจารย์ตีปี2517นะ นี่ ให้ดูก่อนนะ นี่ อันนี้ได้รายการพิเศษมาหนึ่งรายการ นี่แต่รายการแบบว่าหายากเลยนี่ หายากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง เทียบกันเลย นี่ให้เทียบกันเลยนะ นี่ แต่เป็นรายการหายากครับผมถึงจะได้มาแค่รายการเดียวก็เป็นรายการหายากครับผม นี่ เป็นหนุมานหักศรนะ หลวงพ่อกวยปลุกเสกครับผมนี่ เป็นเนื้อชินตะกั่วครับผม นี่นะ สวยเลยนะพี่นะนานๆเจอทีเลยครับผมมาดูหลังจะเป็นหลังจานนะ นี่ นะครับ ไม่ใช่จานกันเล่นๆนะดูครับ ดูอักขระทุกตัวจะสวยมากเลยนะ นะครับ นะครับ เนี่ย องค์นี้นานๆเจอทีนะผมขอสัก 1,500 บาทครับผมนี่ หนุมานหักศรหลวงพ่อกวยปลุกเสก ปี17ครับผม ขอเบาๆนะพี่นะ สัก 1,500 บาทเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเขียนราคาให้ โหหนักมากตรงนี้บอกได้ว่าหนักมากเลยครับผม นี่รายการที่31นี่ผมขอแค่นี้นะพี่นะ เนี่ยขอแค่ 1,500 บาทครับผมนี่ราคานี้เลยครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ